สวัสดีค่ะ ผู้ชมผู้ติดตามในช่องของครูปุลี่ทุกคนนะคะ วันนี้ครูปุลี่ก็อยากจะมาพูดถึงว่า ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือ การเคารพตนเอง การให้เกียรติตัวเองนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง หมายความว่าอย่างไร ทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์สิ่งที่เราต้องมีก็คือความมั่นคงในจิตใจ เพราะว่าทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์มันจะมีสิ่งที่เข้ามายั่วยุ มีสิ่งที่เข้ามาแอบแฝงเขาเรียกว่าอาจจะเป็นภัยร้าย เป็นมิจฉาชีพ เป็นรูปแบบของเงื่อนไขต่างๆ ที่จะให้เราเข้าไปแล้วก็ อาจจะเกิด ในเรื่องของความเสี่ยงอันตรายได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมีก็คือความมั่นคงในจิตใจ การมีจุดยืน แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตนเอง สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ 1 ตัวเราเองต้องมีหลักยึดนะคะ หลักยึดในตัวเราก็คือ 1 การมีความรู้ที่ถูกต้อง การมีความรู้ที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นในออฟไลน์หรือออนไลน์ มันจะทำให้เราไม่ไขว้เขวทำให้เราไม่สเปะสปะทำให้เราไม่ เอนเอียง โอนเอียงไขว้เขวเอนเอียงไปกับ สภาวะแวดล้อมต่างๆ ที่จะเข้ามากระทบ ทั้งในรูปของต่างๆแหละนะคะ ที่จะทำให้เรา เกิดความคิดเกิดการแบบ หลุดจากเป้าหมายของตัวเอง เพราะนั้นหนึ่ง ต้องมีความรู้ที่ถูกต้อง ถ้าคุณเป็น TikTok Shop Creator คุณเป็นนายหน้าสินค้า คุณก็ต้องมีความรู้ที่ถูกต้องว่ากฎชุมชนของ TikTok เป็นยังไง นโยบายของ TikTok เป็นยังไง เหมือนเราเข้ามาอยู่ในบ้านของเขาแล้ว เข้ามาอยู่ในองค์กรของเขาแล้ว เข้ามาอยู่ในร่ม ที่เป็นบ้านที่เป็น เขาเรียกว่า นะคะในของเขาแล้วเราจะต้องรู้กฎระเบียบข้อห้ามข้อปฏิบัตินโยบายทิศทางเป้าหมายของเขาคืออะไร ถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้องแบบนี้แล้ว ต่อให้มีใครต่อให้มันมี ข้อความอะไรหรือมีใครมาพูดอย่างไร เราก็จะเชื่อมั่น แล้วก็มีจุดยืนของเราแล้วเราก็จะอยู่ใน แพลตฟอร์มนะคะได้อย่างยั่งยืนมีความสุข แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่เข้ามามีช่อง TikTok ใหม่ๆ หรือเป็นนายหน้าใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมี ข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับเข้ามา เช่น การมีรายได้มันจะมีทางลัดทำแบบนี้แบบนี้ หรือมีเงื่อนไขต่างๆ ให้เราเข้าไปนะคะ มันก็อาจจะ ทำให้เราได้รับผลกระทบหรือความเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะ แทนที่การประสบความสำเร็จนั้นมันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เข้ามา มาทำให้เราเกิดความไขว้เขวในความคิดหรือเปลี่ยนแปลงเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นความมั่นคงในจิตใจ ในการที่เราจะเป็น จะมีรายได้เป็นนายหน้าสินค้า มีรายได้จากแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ เราก็ต้องมีความรู้ก่อนนะความรู้ที่ถูกต้องได้มาอย่างไรบ้างนะคะ เราก็ไปดู อย่างครูปุลี่จะลงคอร์สเรียน ไม่ได้ใช้ไมโครโฟน ลม อากาศดีมากเลย ลมแรง เหมือนฝนจะตกเลย <laughs> ก็ไปลงเรียนนะคะ อย่างครูปุ้ยเรียนกับช่องของคุณเบสนะคะ คุณเบสที่สอนดีมากๆเลย แล้วก็ให้ความรู้ที่ถูกต้อง เขาบอกว่าเป็นความรู้ที่สะอาด หมายความว่าเนื้อหาที่เราได้รับ 1 มันถูกต้อง 2 ก็คือเขามีข้อมูลที่ เขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว เขาก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เป็นข้อมูลที่สะอาด เป็นความรู้ที่ถูกต้อง ทำให้เรามั่นใจนะคะ เพราะนั้นไม่ว่าจะมีใครมาพูดอะไร เราก็มั่นใจในตัวเองว่าความรู้ที่เราได้รับมามันถูกต้อง แล้วมันเป็นตัวที่ทำให้เป็นพื้นฐานที่แน่นนะคะ พื้นฐานที่แน่นที่ทำให้เราอยู่ได้นาน เดี๋ยวตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาใน TikTok ได้ แต่คนที่จะอยู่ได้นานพอ เป็นระยะเวลานานพอหรือประสบความสำเร็จ หรืออยู่แล้วมีความสุขนะคะ ก็จะแตกต่างกัน การทำในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย สิ่งที่สำคัญเท่าที่เราสังเกตดูก็คือความสุขนะ เราต้องทำอย่างมีความสุข ถ้าไปกดดันตัวเอง หรือว่ากดดันจากคนรอบข้างเนี่ย มันก็ทำให้เราทำได้ไม่นานไม่มีความสุข มันต้องหาให้ดีว่าเรามีความพึงพอใจไหม มีความสุขไหม มีจุดยืนของตัวเอง และมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ถึงจะทำแล้วก็อยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok ได้เป็นระยะเวลานานนะคะ